เปิดซองมองเหรียญ <laughs> สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเลยฮะผู้ติดตามช่องของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ปอปาจะมาเปิดซองท่านผู้ชมมาเปิดซองตัดซองมองดูเหรียญ เหรียญที่ นักสะสมจังหวัดสมุทรปราการส่งมาปอปารู้แล้วแหละว่าอ่าซองนี้นั้นเป็นเหรียญเบาๆท่านผู้ชมฮะไม่ใช่เหรียญหนักไม่ใช่เหรียญหายากนะแต่ปอปาก็ เมื่อแอดมินรับเข้ามาแล้วก็หาจังหวะมาเปิดซองดูท่านผู้ชมฮะบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่เหรียญหายากบางเหรียญมันไม่ไม่มั่นใจว่าเป็นเหรียญที่ปอปารับแบบเต็มพิกัดหรือเปล่าเป็นเหรียญที่ปอปารับไปเป็นทางการหรือเปล่าหรือว่าเป็นเหรียญติดมาเนาะถือโอกาสเอาคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะนำคลิปนี้มานำเสนอให้รายละเอียดกับนักสะสมเนาะจะได้รู้เนาะ ก็คงไม่จำเป็นต้องไปดูเหรียญแบบ หายากสักทุกครั้งไปมั้งเพราะว่านักสะสมก็ส่งมาเนาะเรามีเวลาก็มาเปิดแต่เคยมีท่านผู้ชมฮะนะปอปาก็จะเช็คว่าช่วงจังหวะงานปอปาเยอะๆเนี่ยนะงานคลิปวิดีโอเยอะๆเนี่ย แอดมินก็แจ้งมาว่ากล่องนี้มีเหรียญอ่าไม่ใช่เหรียญหายากนะเนี่ยปอปาก็จะให้แอดมินเข้าแบบถ่ายทำวิดีโอ ส่งให้เป็นหลักฐานกับนักสะสมไปเลยก็มีนะช่วงจังหวะปอปาไม่ว่าง เนาะก็ไม่ใช่เหรียญหายากไม่ใช่เหรียญราคาเนี่ย หลายพันอยู่ในกล่องประมาณนี้บางครั้งปอปายุ่งๆปอปาก็ไม่ได้ทำคลิปวิดีโอให้อ่ะ ถ้าเป็นเหรียญหายาก จำนวนราคาค่าเหรียญเยอะๆเนี่ยปอปาก็ต้องต้องต้องมาทำนะเพราะเหรียญหายากราคาสูงกว่าอะไรประมาณนี้ก็ก็เลือกในส่วนจำเป็นท่านผู้ชมว่าไม่ใช่ปอปาแบบ บ่ายเบี่ยงนะ <laughs> ก็คือไม่มั่นใจจะจะจะเข้าใจปอปาพูดหรือเปล่าโอ้โหท่านผู้ชมห่อมาแล้วปอปาจะเปิดยังไงเอ่ย เดี๋ยวปอปาต้องตัดทิ้งเลยนะฮะนะขออนุญาตตัดทิ้งเลยต้องตัดทิ้งเลยท่านผู้ชมเพราะปอปาใส่ถุงมือไงปอปาโอ้โหท่านผู้ชมฮะ อ่า <laughs> ปอปาต้องปาดทิ้งแล้วล่ะนะ ถ้าเป็นถ้าเป็นเหรียญเด็ดยุ่งเลยท่านผู้ชมถ้าเป็นเหรียญตัวหายากก็ยุ่งเลยงานนี้อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันว่าปาแกะให้ดูไม่มั่นใจว่ามืดหรือเปล่าท่านผู้ชมฮะแสงอุ้ยท่านผู้ชมแสงสว่างพอหรือเปล่าแสงสว่างพอกันหรือเปล่าพอมองเห็นอยู่เนาะอ่ะพอมองเห็นกันอยู่ อ่ะทีนี้ไม่มีอะไรแล้วนะฮะหมดละ อ่ะเป็นเหรียญที่ นักสะสมท่านหนึ่งท่านผู้ชมจังหวัดสมุทรปราการส่งมาแบ่งปันเรามาดูกันเนาะว่าเป็นเหรียญอะไรกันบ้างอ่ะ แรกๆเลยเดี๋ยวป้าปาก็คงจะเรียกเลือกหยิบหยิบหยิบออกไปก่อนนะเพราะว่านักสะสมเขาอาจจะปาปาเปิดแตกแล้วก็ใส่รวมกันมาท่านผู้ชมฮะอย่างนี้เป็นเหรียญอะไรเป็นเหรียญสองบาทที่ลึกธรรมดานะฮะท่านผู้ชมฮะวาระนี้ ซื้อขายกันราคาแทบจะไม่เกินหน้าเหรียญท่านผู้ชมซื้อขายหลักหน่วยนะอ่ะเวลาปอปาจับเหรียญขึ้นมาให้ดูท่านผู้ชมฮะนะก็ท่านก็จะได้เก็บไปเป็นความรู้ด้วยนึกออกไหมฮะนะอ่าเหรียญยิ่งเหรียญหาง่ายแล้วเนี่ยถ้าเป็นเหรียญหาง่าย แล้วเป็นเหรียญเก่าด้วยเนี่ยปอปาก็จะพูดความจริงไปเลยนะท่านผู้ชมฮะปอปาไม่ปิดบังนะเนาะ อ่าปอปาไม่เกรงใจนักสะสมทางบ้านแล้วล่ะเราจะได้รู้ความจริงกันด้วยท่านผู้ชมฮะอ่านี่เป็นเหรียญสองบาทที่ระลึกน่าจะหมดแค่นี้ไหม อ่ะเหรียญสองบาทที่ตรงนี้เป็นวาระย่อยๆทั้งหมดเลยฮะท่านผู้ชมนะ ถ้าเป็นเหรียญใหม่ก็ซื้อขายกันไม่เกินเหรียญละสี่ห้าบาทถ้าเป็นเหรียญเก่านี่พูดยากมากเลยนะผ่านการใช้งานอย่างเงี้ยนะ หลายคนก็เห็นว่าปลาขายออกมันกว่าจะขายออกได้แต่ละครั้ง อ่ะก็ให้เรารู้นะว่าเหรียญบางเหรียญปาปาพูดแบบไม่เกรงใจปาปาอยากให้นักสะสมนั้นรู้ความจริงนะรู้ความจริงว่าเหรียญนั้น บางครั้งทั้งดูที่สภาพด้วยถ้าเป็นเหรียญผลิตออกมามากด้วยสภาพเก่าด้วยราคาบางพื้นที่เขาไม่รับด้วยอ่ะฉะนั้นหากปาปาช่วยรับก็เป็นราคาที่แทบจะไม่เกินหน้าเหรียญนะอ่ะฟังปาปา เล่ารายละเอียดด้วยเนาะเราจะได้แบบไม่ท่านผู้ชมจะได้รู้จักความจริงท่านผู้ชมอะไรก็หนีความจริงไม่พ้นเนาะอ่ะสรุปเหรียญสองบาทที่ลึกนะผลิตออกมามาก ตรงนี้เป็นวาระย่อยๆทั้งหมดเลยนะ ซื้อขายกันเกินหน้าเหรียญบาทครึ่งบาทสองบาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมปาปาจะเริ่มพูดความจริงแล้วนะฮะเนาะโอเคไหมต่อมาท่านผู้ชมอะไรเป็นเหรียญครุฑ เหรียญครุฑท่านผู้ชมฮะครุฑข้างหรือว่าครุฑเฉียงนั่นเองอ่านี่เป็นครุฑพานะเดี๋ยวปาปาลองลองหยิบมองดูในภาพเห็นไหมอ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวปาปาให้ดูอย่างนี้ด้วยอ่ะ น่าจะมีแค่นี้อ่ะถ้าอย่างเงี้ยท่านผู้ชมฮะสภาพส่งต่อได้สภาพผ่านการใช้งานนะ ผ่านการใช้งานส่งต่อได้ก็หมายความว่ากลางเหรียญกับขอบเหรียญเนี่ยขอบเขาไม่อ่าไม่เป็น ตำหนิเกินไปไม่มีรอยแผลเป็นถูกฟันถูกของแข็งกระทบกระแทกจนเกินไปนะ เราก็ซื้อขายกันได้ท่านผู้ชมฮะแต่ราคาก็ไม่สูงเกินหน้าเหรียญนะปาปาบอกเลยว่าซื้อขายกันไม่เกินสิบบาทสิบกว่าบาทต้นๆปาปาเคยทำคลิปไปแล้วแหละนะก็ดูตามสภาพด้วยเอาง่ายๆก่อนว่าคุดเฉียง กับคุดตรงปาปารับซื้อทั้งผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ผ่านการใช้งานเดี๋ยวเรามาตกลงราคากันท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะปาปาวางไว้ก่อนเดี๋ยวต่อมาท่านผู้ชมฮะมาดูเหรียญอะไรอ่ะก็ง่ายๆว่าเป็นเหรียญลายๆทั้งหมดเลยท่านผู้ชมมาที่เห็นวันนี้นะปาปาให้ดูเดี๋ยวปาปาบอกอีกทีนึงเนาะเอาปาปาเก็บก่อนตรงนี้เป็นเหรียญ อ่าเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินท่านผู้ชมฮะหนึ่งบาทตราแผ่นดินเห็นไหมเอ่ยปาปาหลุดกล้องป่ะ เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินท่านผู้ชมมาได้มากี่เหรียญอ่าหนึ่งบาทตราแผ่นดินเนี่ยท่านผู้ชมมาซื้อขายกันไม่แพงราคาหลักหน่วยนะ ราคาหลักหน่วยเท่านั้นเองโอเคไหม เนี่ยอ่ะเขาผลิตออกมาหลายร้อยล้านเหรียญนะตามข้อมูลแล้วก็พบเจอได้ง่ายระดับเนี้ย ไม่มีเหรียญละพันเลยนะท่านผู้ชม <coughs> ไม่มีเหรียญละพันนะฮะ เวลาดูคลิปช่องปอปาปอปาขอนิดหนึ่งท่านผู้ชมเวลาปอปา <coughs> รับเหรียญราคาอ่าราคาไม่แพงเพราะเหรียญผลิตมาเยอะมาพูดว่าราคาไม่มีหลักพันไม่มีหลักหมื่นอย่าเพิ่งใจถอดว่าช่องของปอปานั้นไม่น่าสนใจไม่น่าดูสักเท่าใดเลยมีแต่เหรียญราคาย่อยๆ มีแต่เหรียญราคาถูกๆปอปาแนะนำนิดนึงว่า เวลาซื้อขายกันจริงๆเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะซื้อขายกันเหรียญราคาหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะไม่เกินหลักพันสักเท่าใดที่ว่าซื้อขายกันจริงๆฉะนั้น เวลาปาปาบรรยายบอกว่าเหรียญนี้อาผลิตเยอะไม่แพงนะซื้อขายไม่แพงหลักหน่วยหลักสิบนะก็ปอปาว่าถ้าคน พิจารณาเป็นท่านผู้ชมฮะนะเขาก็จะรู้รู้ข้อมูลจริงๆว่าอ๋อวันหลังฉันไปจับเหรียญเนี่ยฉันจะได้ จะได้รู้ว่าเหรียญแบบนี้ช่องปอปาหรือช่องทั่วไปเนี่ยเขาบอกแล้วว่าเหรียญราคาหลักหน่วยเองอะไรเองประมาณนั้นท่านก็จะจับเหรียญไม่แพงนะถ้าหากปอปามาจับทำเหรียญนี้ราคาหลัก สามพัน สี่พัน นะท่านหากท่านดูคลิปไม่จบปอปาไปบอกท้ายคลิปว่าเป็นเหรียญตัวอย่างนะแต่ท่านดูคลิปไม่จบเนี่ย ท่านดูว่าปอปาหากปอปาบอกว่าเหรียญนี้ปอปารับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน บาทอย่างเงี้ยท่านผู้ชมฮะท่านดูคลิปไม่จบนะจะทำให้มีผู้ไม่หวังดีท่านผู้ชมฮะนะ นำเหรียญมาขายท่านยกตัวอย่างมาขายเหรียญละห้าร้อยท่านซื้อเลยนึกออกไหมฮะท่านซื้อเลยเพราะมาดูคลิปปอปาบอกว่าเหรียญนี้รับซื้อราคาหลักพันหลักพันท่านผู้ชมหากปอปาพูดอย่างนั้นไปพูดได้ท่านผู้ชมฮะจริงๆไม่ผิดนะปอปาพูดไม่ผิดแต่ถ้าดูคลิปปอปาให้จบส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจผิดตรงดูคลิปไม่จบไหมท่านผู้ชมฮะปอปาก็เลยต้องมารับ <laughs> ช่วงนี้ปอปารับเยอะท่านผู้ชมฮะนะเพราะว่าโอ้โหเขาซื้อขายกันราคาหลักหมื่นแล้วคุณปอปาแหมที่ปอปานี่ท่านผู้ชมฮะรู้สึกยังไงดีเนี่ยแบบจะก็คือจะให้รายละเอียดตอบกับคอมเมนต์กลับไปบ้างเลยบ้างเนี่ยปอปาคิดว่าปอปาเสียเวลาปอปานะก็คืออีกอย่างหนึ่งก็ปอปาก็ต้องมารับรับเองหมดเลยนึกออกไหมฮะเหมือนปอปาเนี่ยไปหลอกลวงหรือเปล่านะเขาซื้อรับซื้อกันหลักพันหลักหมื่นแล้วคุณปอปายังให้แค่เหรียญละสามบาทห้าบาทอยู่หรอแบบเนี้ย ท่านผู้ชมจริงก็มีข้อมูลอีกเยอะมากเลยปอปาอยากให้ดูคลิปให้จบนะไม่ว่าดูที่ไหนดูคลิปเขาให้จบเลยนะ อ่ะอย่างปอปารับซื้อเหรียญนึงเนี่ยอย่างเงี้ยเหรียญละสองบาทท่านผู้ชมฮะถ้าหากเป็นเหรียญสนิมขึ้นแล้วผุก่อนมากๆแอดมินเขาจะคุยว่าถ้าหากเป็นสนิมสนิมดำจับมากๆหรือผุก่อนเนี่ยนะมีรอยแผลเป็นเยอะๆเนี่ยแอดคัดออกคุณโอเคไหมเจ้าของเหรียญเขาโอเคถึงได้ระยะนี้ปอปาเข้มงวดมากนะท่านผู้ชมปอปาไม่อยากให้แบบเจ้าของเหรียญนั้นโอ้โหรับซื้อก็ราคาสองบาทถูกอยู่แล้วเนี่ยคุณยังจะมาไม่เห็นบอกล่วงหน้าเลยว่าจะมาคัดเหรียญสนิมออกคัดเหรียญผุเหรียญพังออก คุณเอาเปรียบนี่เลยเนี่ยปอปาไม่อยากจะได้ยินคำนั้นปอปาก็จะแจ้งจากนี้ปอปาจะแจ้งแอดมินค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเข้มข้นเลยท่านผู้ชมฮะไม่อยากไม่อยากนักสะสมทางบ้านเข้าใจผิดเนาะโอเคนะฮะอันนี้ก็ซื้อขายกันแค่สองบาทเองสภาพส่งต่อได้นะฮะอ่ะเนาะแล้วหลังวัดก็ซื้อขายกันสองบาทเองสภาพส่งต่อได้ถ้าหากเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานทั้งหมดทั้งมวลตรงเนี้ยก็ก็ก็ได้เพิ่มอีกท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะตรงนี้คืออะไรเอ่ยตรงนี้เป็นเสด็จในวัดพระนครอ่ะท่านผู้ชมฮะ เนี่ยปัจจุบันมันเนี่ย <coughs> ปัจจุบันเนี่ยท่านผู้ชมฮะขนาดเป็นเหรียญใหม่เนี่ยปอกาปอปายังไม่กล้ารับซื้อเหรียญละร้อยเลยนะที่จริงเนี่ยเนี่ยรับซื้อเป็นร้อยขายร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบแล้วแต่ความสามารถทางช่องด้วยแล้วก็ไปสร้างความนิยมให้มากขึ้นไปอีกนะก็ก็จะได้อยู่ตอนเนี้ยปอปาไม่กล้ารับซื้อเหรียญละร้อยปอปาบอกตรงๆนะฮะนะเพราะว่าส่วนใหญ่นักสะสมเนี่ยจะจะดูช่องปอปาหรือช่องอื่นว่าขายออกวันนั้นแค่เจ็ดสิบแปดสิบบาทนะ ทีนี้เวลาปอปารับซื้อ ของสภาพสวยไม่ผ่านการใช้วิ่งวิ่งมาเหรียญละร้อยเนี่ยเขาจะไม่มองว่าเวลาปอปาขายระดับร้อยห้าสิบ สองร้อยนี่ก็จะจะมองดูเราขายแพงฮะนี่ก็คือการการ drop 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 คุณภาพของเหรียญไว้อย่างชัดเจนนะท่านผู้ชมปอปาเข้าใจว่าใครก็อยากได้ซื้อเหรียญราคาถูกแต่ของคุณภาพดีไงเนาะปอปาเข้าใจอยู่เอาต่อมาท่านผู้ชมอันนี้ก็หนึ่งบาทที่ลึกเขาอยู่ในวาระเดียวกันเลยนะอันนี้โปรยข้าวโปรยข้าวรู้สึกจะมีสนิมแดงใช่ไหมอ่าสนิมแดงท่านผู้ชมหรือว่าคราบแดงอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนั้นโอเคเนาะเขาอยู่ในชุดเดียวกันนะก็ราคาใกล้เคียงกันนั่นแหละท่านผู้ชมโอเคฮะอันนี้เป็นเหรียญหนึ่งอ่าเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกวาระย่อยๆติดมากับชุดเนี่ยท่านผู้ชมเขาอยู่ในชุดเดียวกันนะนี่ก็ใช่ฮะวาระย่อยๆอยากดูวาระย่อยๆไหม <coughs> เนี่ยอันนี้เหรียญเด็ดท่านผู้ชมฮะนะเอาให้แค่ตรงมีภาพนะตัวอย่างอันนี้เหรียญเด็ดอันนี้เป็นวาระย่อยนะผ่านการใช้งานยิ่งราคาไม่แรงนะท่านผู้ชมผลิตออกมาเยอะนายกก็มีนักสะสมนายขอนายคอมีหมดแล้วนะบางทีมาวางขายก็เก้อเหมือนกันท่านผู้ชมฮะไม่เชื่อลองลองไปถามช่องต่างๆดูนะเหรียญที่ผลิตมากเนี่ยรับเข้ามาบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆไม่ใช่ไม่เก้อนะฮะหลายคนคิดว่าเห็นเราทำ อี พี ออกช่องอื่นทำ อี พี ออกเหรียญเหรียญย่อยๆเนี่ยทำ อี พี ออกขายจริงแต่ว่าเราไม่รู้เขาขายได้ได้เร็วหรือเปล่าหรือว่าเหรียญตกค้างอยู่ก็มีท่านผู้ชมฮะนะก็ถ้าหากทางช่องไม่พูดก็ไม่รู้จักกันเนาะเป็นธรรมดาท่านผู้ชมฮะอันนี้เหรียญอะไรอันนี้ก็อ้าเป็นวาระย่อยๆเช่นเดียวกันผ่านการใช้งานซีดนะท่านผู้ชมโอเคนะฮะหลังจากนั้นเรามาดูตรงนี้จะเป็นปีสามสิบนะนี่คือเหรียญห้าบาทเรือหงส์ปีสามสิบท่านผู้ชมฮะอ่ะเป็นปีสามสิบเป็นเหรียญที่อ่าปีที่หาง่ายกว่าปีสามสิบเอ็ดปีสามสิบเอ็ดจะหายากกว่าราคาก็ไกลกันอยู่หลายหลายบาทเหมือนกันท่านผู้ชมฮะอันนี้ก็ซื้อขายกันไม่เกินแปดบาทเก้าบาทสิบบาทอะไรประมาณเนี้ยฟังนะฮะอย่าไปจับตรงสิบบาทนะปอปาพูดแบบยาวๆไงนะซื้อขายกันไม่เกินแปดบาทเก้าบาทสิบบาทอะไรประมาณนี้ที่เหลือนั้นเดี๋ยวแอดมินก็จะจัดการเองโอเคนะฮะนะมามามาดูเหรียญสุดท้ายเหรียญสุดท้ายจากจังหวัดอะไรนะจังหวัดอาสมุทรปราการใช่ไหมจังหวัดสมุทรปราการท่านผู้ชมสมุทรปราการอ่าอันนี้เป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกเป็นวาระย่อยนะท่านผู้ชมฮะที่ต้องบอกว่าวาระย่อยได้เนี่ยเพราะเขามีวาระเด็ดอยู่นะเด็ดจริงๆจริงๆนะก็มีสองวาระเนาะเดี๋ยวปาปาทำคลิปให้ดูอีกเนาะปาปามีเหรียญตัวอย่างดูเดี๋ยวว่าปาปามาทำคลิปให้ดูนะหลายคนรู้จักอยู่แล้วแหละก็หนึ่งอ่าเหรียญยี่สิบบาทเนื้อเงินสามรอบอันดับวาระเด็ดเหรียญหนึ่งแล้วก็หอสมุดท่านผู้ชมฮะหอสมุดแห่งชาตินั่นแหละหลังจากนั้นก็จะเป็นเหรียญเด็ดที่ไม่อ่าไม่ใช่พระเอกก็เป็นพระรองก็จะมีหลายวาระจะสมควรแต่วาระนี้เป็นวาระย่อยโอเคเนาะปื๊ดท่านผู้ชมฮะสรุปแล้วตรงนี้อ่ะเป็นเหรียญอยู่ที่ราคาหลักสิบนะฮะเหรียญปกติธรรมดาราคาหลักสิบนะถ้าเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดก็มีท่านผู้ชมฮะปั๊มผิดพลาดก็อาจจะได้กันหลากหลายร้อยครึ่งพันบ้างอะไรบ้างประมาณนั้นถ้าหากเป็นเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญในต้นตำนานเขาปีพศสองพันห้าร้ ร้อยยี่สิบสี่ เหรียญนั้นหลายแสนฮะนะหลายแสนเขามีเขาโครงรูปแบบเดียวกันแหละท่านผู้ชมนะเป็นคุดเฉียงเหมือนกันนะทุกอย่างเหมือนกันหมดทั้งด้านหน้าด้านหลังแตกต่างที่พศลองไปสังเกตดูนะฮะนะถ้าหากใครมีปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะอ่าช่องทางต่างๆนะท่านผู้ชมเขาซื้อกันโอ้หลายแสนเลยเอาเอาแค่ว่าหลักแสนก่อนดีกว่าเดี๋ยวว่าป้าจะพูดพลาดเนาะ เพราะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ท่านผู้ชมฮะลองไปสังเกตดูเผื่อหลุดมานะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปีพศนั้นปีพศนี้เชื่อเลย หลักแสนอย่างแน่นอนหากใครมีนะลองไปสังเกตดูใครมีคุดก็ว่างๆเอาว่างๆก็ลองไปหมุนดูก่อนดูด้านก้อยก่อนนะฮะก่อนส่งเหรียญขายโอเคเนาะ อ่านี่คือรายละเอียดในช่องของปอปาเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ช่วงนี้ท่านผู้ชมฮะช่วงนี้รับแบบจะมีหูหูชากันเลยอ่าแอดมินหูชาเลย <laughs> ปอปารับซื้อเหรียญราคาถูกจังหูชาเลยท่านผู้ชมฮะหลายคนเขาก็ไปดูรายช่อง YouTube นะเนาะเออเอาไม่เป็นไรปอปารับได้ฮะนะก็คิดว่าถ้าส่งเหรียญแบบนี้ขายได้ราคาอ่าสูงกว่าสองบาทอะไรประมาณนั้นก็ปอปาก็ยินดีด้วยนะอ่าไปขายได้ราคาสูงๆเราก็ยินดีด้วยปอปาพยายามจะนำเหรียญจริงแล้วก็มาพูดตรงนี้จริงๆให้ฟังเพราะว่า ปอปาอยากให้นักสะสมที่ที่ดูช่องปอปาบ้างเนี่ยจะได้ไปเข้าใจนะว่าอ๋อเหรียญแบบนี้อ่ะท้ายที่สุดท้ายที่จริงนะ ถ้าหากเป็นเหรียญปกติธรรมดาเนี่ย มันราคาขนาดนี้จริงหรออะไรประมาณนั้นเราจะได้ไปเป็น ข้อมูลเป็นการศึกษาของเราด้วยนะ โอเคไหมปอปายังย้ำว่าถ้าปอปาประกาศรับซื้อเหรียญละห้าหมื่นตรงนี้พูดถึงเหรียญนี้นะเหรียญปกติธรรมดานะท่านผู้ชมฮะนะแต่ตอนท้ายปอปาไปบอกว่าเป็นเหรียญตัวอย่าง แต่ท่านดูแค่หัวคลิปใช่ไหมฮะช่องอื่นเขาก็ต้องแบบ โอ้โหวุ่นวายไปด้วย <laughs> แต่ไม่เป็นไรท่านผู้ชมฮะเราค่อยๆเคลียร์กันไปนะทุกท่านไม่มีความผิดท่านผู้ชมเพียงแต่เรา ต้องเป็นเรื่องที่ต้องให้รายละเอียดเพราะว่าเหรียญเนี่ยไม่ใช่มีแค่เหรียญปกติธรรมดาอย่างเดียวมีทั้งปั๊มผิดพลาดมีทั้งเหรียญตัวอย่างมีทั้งเหรียญผิดเนื้อก็เป็นเรื่องธรรมดาท่านผู้ชมฮะนะที่เราจะต้องเข้าไปศึกษานะ ก็ดูคลิปให้จบไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆแล้วเราและเขาก็จะได้แบบ ทำการซื้อขายกันแบบแบบ ไปทิศทางที่ราบรื่นโอเคเนาะคลิปนี้ฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญจากจังหวัดสมุทรปราการผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ